ท้องฟ้ามืดสนิท ดาวกระจายส่องแสงระยิบระยับ ฉันเดินอยู่คนเดียวในเมืองร้าง จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงเพลง เสียงที่เหมือนไม่ใช่ของโลกนี้ มันทุ้มต่ำ สั่นสะเทือนไปถึงทรวงอก ฉันรีบหยิบเครื่องบันทึกเสียงขึ้นมา เสียงอะไรนะ ฉันพึมพำกับตัวเอง ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ เสียงเพลงก็ยิ่งดังขึ้น มันนำทางฉันไปยังซากปรักหักพังของตึกสูงแห่งหนึ่ง แสงสีฟ้าแปลกประหลาดส่องออกมาจากภายใน มีใครอยู่ข้างในไหม ฉันตะโกนถาม แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เมื่อเข้าไปข้างใน ฉันเห็นวัตถุทรงกลมขนาดใหญ่ลอยอยู่กลางอากาศ มันเปล่งแสงสีฟ้า และเป็นต้นกำเนิดของเสียงเพลงลึกลับนั้น นี่มันอะไรกัน ฉันสงสัย ทันใดนั้น วัตถุทรงกลมก็เริ่มหมุนเร็วขึ้น แสงสีฟ้าสว่างจ้าจนแสบตา ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไปข้างใน เหมือนกำลังจะถูกส่งไปยังที่ไหนสักแห่งที่ไกลแสนไกล เสียงเพลงดังกระหึ่มในหัว เป็นสัญญาณเตือนภัยหรือคำเชิญกันแน่ สุดท้ายแล้ว เสียงเพลงลึกลับนี้จะพาฉันไปพบกับอะไรกันแน่